สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
FreenBecky นะคะ ก็
ยินดีด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
FreenBecky นะคะ ก็ ขอบคุณแคส
ยังอยู่และไม่จากไปไหนฮะ และพร้อมที่จะกลับขึ้นบนเวทีอีกครั้ง ส่งเสียงดังๆให้กับเจฟซาเตอร์ ที่บ้านมีที่เก็บรางวัลไหม พอไหม พื้นที่เก็บรางวัลของเจฟซาเตอร์มันพอไหมพี่อยากรู้ ทุกคนครับส่งเสียงกับเจฟซาเตอร์ครับ